จากสถานการณ์จากการแพร่ระบาดของยาเสพติดในปัจจุบันของประเทศไทย นับว่ามีปริมาณมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด มีการขยายตัวสูงขึ้นในกลุ่มผู้เสพ จากกลุ่มผู้ใช้แรงงานไปยังกลุ่มเยาวชน นักเรียน นักศึกษาทำให้ประเทศชาติต้องสูญเสียทรัพยากร ทั้งบุคคล และงบประมาณ ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้ยาเสพติด และมีผลกระทบต่อการอยู่ร่วมกันในสังคม
ในปัจจุบันมีกระแสกัญชาเสรี ซึ่งได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบถึงประโยชน์จากการใช้กัญชา ทำให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัย โดยเฉพาะเยาวชนที่ขาดความเข้าใจในการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชานำกัญชามาใช้เพื่อสันทนาการ หากใช้ไม่ระมัดระวังทำให้เกิดความผิดปกติของร่างกายและจิตใจต่อผู้ใช้โดยเฉพาะต่อเด็กและเยาวชน
กลุ่มเครือข่ายเยาวชน ไม่นะกัญชาและยาเสพติด โรงเรียนบ้านดอนเงินของเราได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าว จึงได้ร่วมโครงการบอกโทษเกินร้อย ชิงทุนเกินล้าน เพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และการรู้เท่าทันโทษภัยจากกัญชาและยาเสพติด โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การผลิตสื่อนวัตกรรม การอบรมเพื่อให้นักเรียนได้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้กัญชาและอันตรายที่เกิดขึ้น รวมถึงการสร้างกระแสที่ให้เกิดความตื่นตัว เกี่ยวกับโทษของกัญชาและยาเสพติดในสถานศึกษา โดยได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้
1. ขอคำปรึกษาจากคณะครู และชี้แจงวัตถุประสงค์ของการดำเนินกิจกรรม ให้เพื่อนนักเรียนทุกคนได้รับทราบพร้อมขอความร่วมมือ 2. นำเสนอความรู้เกี่ยวกับโทษของกัญชาและยาเสพติด หน้าเสาธง และเสียงตามสายตอนพักกลางวัน 3. กิจกรรมระดมความคิดในชั้นเรียน ให้นักเรียนแต่ละคนทุกระดับชั้นบอกโทษของกัญชาและยาเสพติดอย่างน้อยคนละ 5 ข้อ 4. กิจกรรมวาดภาพต่อต้านยาเสพติด 5. กิจกรรมประกวดคำขวัญต่อต้านยาเสพติด 6. กิจกรรมการประกวดร้องเพลง การเต้นประกอบท่าทางเพลงต่อต้านยาเสพติด 7. กิจกรรมเดินรณรงค์บอกโทษของกัญชาและยาเสพติด 8. กิจกรรม อบรมคุณธรรมรู้เท่าทันยาเสพติด 9. กิจกรรมการเล่นกีฬา กิจกรรมคีตะมวยไทย การบูรณ การจัดการเรียนการสอน โทษของกัญชาและยาเสพติดของคณะครู 11 นักเรียนสอบถามความคิดเห็นของคณะครู ผู้ปกครองของบุคคลในชุมชน บอกโทษของกัญชาและยาเสพติดของผลจากการดำเนินการทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับโทษของกัญชาและยาเสพติด นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของโทษของกัญชาและยาเสพติด ที่ส่งผลกระทบต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชนและประเทศชาติ นักเรียนและชุมชนได้สร้างกระแสให้มีความตื่นตัวในโทษของกัญชาและยาเสพติด ในโรงเรียนและสื่อออนไลน์
ขอบคุณค่ะ
ห่างกันไว้นะห่างกันจะดีเสียกว่า อย่าไปยุ่งนะ อย่าไปยุ่งนะ อยู่ห่างกันชาไว้